ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาลงคลิปตอนเที่ยงของทุกวันเนี่ย เราจะได้มาเจอกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำราดหน้าไข่มังกรกันนะคะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า ไข่มังกรเนี่ยคืออะไรก็อย่ารอช้าเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ มันฝรั่งเนี่ยเป็นมันฝรั่งที่อ๋อยนึ่งจนสุกแล้วนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ บนน้ำเดือด อ๋อยใช้มันฝรั่งทั้งหมด สี่ร้อย กรัมค่ะ
คือไอ้ไข่มังกรเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ได้ชื่อนี้ออกมาตั้งเอง พอดีว่าได้สูตรมาจากเชฟชาวจีนเราเห็นแล้วน่าสนใจก็เลยมาลงคลิปทำให้คุณผู้ชมดูนะคะ ก่อนอื่นเรามาบดมันฝรั่งก่อนนะคะ ให้มันละเอียด อ่ะพอเราบดมันฝรั่งอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะใส่แป้งลงไป
ใช้แป้งมันสำปะหลัง สามร้อย กรัม รวมกับเกลืออีกครึ่งช้อนชาค่ะ
แล้วก็แครอทนะคะ สับละเอียดค่ะ สามช้อนโต๊ะ
เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนมาใช้มือนวดดีกว่านะคะ ระหว่างที่นวดเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเอ่อเติมแป้งไปได้นะคะ ถ้าว่ามันแฉะเกินไปหรือว่าจะเติมน้ำลงไปเพิ่มก็ได้นะคะ ถ้าแป้งมันแห้งเกินไป พอใกล้ได้ที่เนี่ยแป้งมันจะมีความเหนียวเยอะขึ้นนะคะ ทำให้เรานวดเนี่ยยากขึ้นค่ะ พอแป้งร่อนออกจากอ่างผสมเนี่ยจนหมดแล้วนะคะ แสดงว่าแป้งของเราเนี่ยได้แล้ว แค่นี้ก็พอเลยค่ะ หมักแป้งไว้ สิบ นาทีนะคะ ผ่านไป สิบ นาทีนะคะ ก็ครบเวลาพักแป้งของอ๋อยแล้ว เดี๋ยวเราจะปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็นำไปนึ่งนะคะ
นั่นเป็นลูกกลมๆสักประมาณเอ่อเท่ากับไข่แดงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
นำไปวางบนไหนึ่งเลยค่ะ ปั้นแป้งเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะนำไปนึ่งบนน้ำเดือดนะคะ ใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ ผ่านไป สิบห้า นาทีไข่มังกรอ๋อยก็สุกแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองทองแล้วก็ใสๆอย่างที่เห็นค่ะ ตรงนี้พักไปก่อนเราไปทำน้ำราดหน้ากันค่ะ เรามาทำน้ำราดหน้ากันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะ กระเทียมหอมแล้วใส่แครอทหั่นเต๋าลงไปค่ะ ห้าสิบ กรัม หมูสันนอกสับค่ะ สองร้อย กรัม หมูสุกพอประมาณแล้วใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา น้ำตาล สองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรส สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยใส่ลงไปเลย สองช้อนโต๊ะ น้ำซุปนะคะ วันนี้อ๋อยใช้ ห้าถ้วยค่ะ เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา เดี๋ยวรอน้ำซุปเดือดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่แป้งลงไป แป้งที่เราจะใส่ในน้ำราดหน้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแป้งมันเนี่ย สามช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งเท้าเยม่อม สองช้อนโต๊ะนะคะ ละลายน้ำค่ะ อ่า น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่แป้งที่ละลายน้ำลงไปเลย
เดี๋ยวรอให้น้ำใสก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะ แป้งเราสุกแล้ว ก็พอได้เลย
น้ำราดหน้าเราใส่แล้วก็ข้นแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ อ๋อยขออนุญาตใช้มือหยิบเลยค่ะ ไข่มังกรคุณผู้ชมไม่ต้องทาน้ำมันหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเขาจะมีลักษณะเหนียวหนึบ แต่ว่าจะไม่ติดกันมาก เราสามารถแยกออกจากกันได้นะคะ ใส่ผักคะน้าลวกลงไปเลยค่ะ น้ำราดหน้าค่ะ ราดลงไปเลยเสร็จแล้วค่ะ ราดหน้าไข่มังกร ใครอยากเปลี่ยนรสชาติจากเส้นๆน่ะมาเป็นแป้งก้อนเหนียวเหนียวหนึบๆอย่างนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ชอบสูตรอาหารที่อ๋อยทำก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ